สวัสดีครับ มาสมัครงานครับ
ชื่ออะไรล่ะ
ชื่อท็อปครับ
ตอนนี้รับแค่พนักงานส่งของ ขี่รถมอไซค์ตากแดดได้ไหมล่ะ
ได้ครับ ผมเฮ็ดได้ซุอย่าง
พี่พรติดต่อมิทีนได้ยังจะได้เวลาถ่ายแล้วนะ
ยังเลยปิดเครื่องเนี่ย
เอ้าและเต๋าล่ะ
เต๋าก็ไม่รับเนี่ยโทรหาหลายสายแล้ว
ท็อปท็อปไปส่งของให้เจ๊หน่อยมีออเดอร์
เต๋าเต๋าเต๋าไอ้เต๋าติดต่อไม่ได้
ครับเจ้ เจ้ครับนี่เงินค่าของครับ
พี่พรติดต่อได้ยังพระเอกน่ะ ใครอะ
เจ๊คะมีออเดอร์ต้องไปส่งลูกค้าอีกไหม
ไม่มีแล้วมีอะไรหรือเปล่า
งั้นหนูขอยืมก่อนนะคะเจ๊ไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่ครับไปใส่ครับไปใส่ครับ
ท็อปรอนานไหม
ถ้าโดนเติบแล้วครับเฮ็ดอีหยังอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุดสั่นทำไมท็อปตั้งใจเล่นหน่อยพูดกระตะกุกตะกัก
ผมตื่นเต้นครับ
แกจะตื่นเต้นอะไรเล่นให้มันดีๆหน่อยเร็วโอ๊ยเอาหนึ่งสองสาม
แม่กีดกันไม่ให้เรารักกัน
<laughs>
จะหัวเราะทำไมท็อปนางเอกเขาร้องไห้ดีแล้ว
ก็เพิ่นฮ้องไห้เป็นตาอย่างหัว
อ่ะตั้งใจหน่อยนะเหลือฉากสุดท้ายแล้ว
<coughs>
Action
ต่อไปนี้อ้ายสิดูแลนิวให้ดีที่สุดบ่ต้องย้านแม่เด้อ
จ้า เฮ้ย คลิปที่ลงไปยอดวิวเยอะมากเลยพี่พร
แม่นบ่ครับอีหลีบ่ครับ
แมนครับสิบล้านวิวแล้ว
หูเป็นญ้อนพระเอกหล่อบ่นี่
มิทีนไอ้เต๋าแกโดนปลดออกแน่
แม่
อ่ะเรียนเสร็จแล้วเหรอลูก
เสร็จแล้ว ขอเงินหน่อยจะไปกินชาบูกับเพื่อน
นี่แม่โอนให้เอาสองร้อยนะ
หุยแม่ชาบูนะไม่ใช่ส้มตำเอาห้าร้อย
เอาอ่ะเดี๋ยวแม่โอนให้
แม่ค่าหอเดือนนี้แม่ยังไม่จ่ายเลยนะ แล้วก็เงินรายอาทิตย์ของหนูด้วย เอามา
โอเคโอเคเดี๋ยวแม่โอนให้นะ เงินออกแต่เช้าเลย
แม่ค่าเทอมเทอมนี้แม่ยังไม่จ่ายเลยนะ แล้วก็ขอเพิ่มค่าทำรายงานด้วย แม่รถหนูพังโอนเงินมาให้หน่อย แม่ชุดนักศึกษาหนูครับโอนเงินให้หน่อยหนูจะซื้อชุดใหม่ แม่รองเท้านักศึกษาหนูขาดแล้วโอนเงินให้หน่อยหนูอยากได้คู่ใหม่ แม่ หนูอยากได้ iPad ใหม่
<sighs>
หัวหน้าคะหนูทำงานเสร็จแล้วเดี๋ยวขอกลับก่อนนะคะ แม่
คิดถึงจังเลยลูกเป็นยังไงทำงานเหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อยเลยแม่ นี่ดูสิ หนูออกรถยนต์แล้วก็ซื้อ iPhone ใหม่ด้วยนะแม่
โอ้
ตอนอยู่กับแม่น่ะแม่ไม่เคยจะซื้ออะไรให้หนูเลย มอไซค์ก็ขี่คันเก่าๆ โทรศัพท์ก็มือสองเครื่องเก่า
ตั้งแต่ที่หนูเรียนจบไปทำงานน่ะหนูให้เงินแม่ใช้เดือนเท่าไหร่
ไม่ได้ให้
และตอนที่หนูยังเรียนอยู่แม่ให้หนูใช้เดือนเท่าไหร่
ก็เดือนละหมื่นไง
ก็นั่นไงแล้วจะให้แม่เอาเงินที่ไหนซื้อรถให้ขี่
เรียกยังไงเนี่ยฉันซื้อเสื้อผ้าผู้ชายไม่เป็นอ่ะ
พ่อค้าคะช่วยเลือกเสื้อผ้าผู้ชายหน่อยได้ไหมคะ
เฮ้ย
ได้ครับ
หุ่นอย่างฉันเนี่ยจะใช้กางเกงไซส์ไหนอ่ะ
เฮ้ย พี่มิทีน พี่ไปไหนมา ผมตามหาพี่ตั้งนาน
เฮ้ยคุณเป็นใครคุณมาจับฉันน่ะ
พี่มิทีน
เฮ้ยเสียงดังอะไรกันน่ะ
ร่างฉัน
เฮ้ยร่างฉัน
คุณทำยังไงพี่ของเราถึงจะกลับไปร่างเดิมอ่ะ
ผมก็เพิ่งเคยเจอเรื่องแบบนี้
ทำไมปล่อยให้ผมโทรมขนาดนี้ฉันรับไม่ได้ หน้าฉันไม่ได้ทาครีมทาแป้งเลย
โอ้ยอะไรกันนะกันหนาเนี่ย
เอาร่างฉันคืนมาฉันจะกลับร่างฉันฉันไม่ยอม
เออเอาลองให้เขาไปอยู่ด้วยกันไหมเผื่อเขาจะสลับร่างคืนกัน
ฮะ
ฮะอยู่ด้วยกันไม่เอาฉันไม่อยู่
ฉันกลับร่างแล้วนะเนี่ยฉันกลับร่างแล้วนะเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยทำไมฉันไม่กลับร่างเดิม
อะไรเนี่ยขนาดมาอยู่ด้วยกันแล้วแท้ๆยังไม่กลับร่างเดิมอีก
เอาร่างฉันคืนมาฉันไม่ยอมฉันไม่ยอม
รถไม่รู้จัก
ฉันไม่ยอม
ตาหมาตา
ฉันไม่ยอม
ทำไม
ฉันไม่ยอม
หยุดฟังฉันก่อน
ฉันไม่ยอม
ฉันคือนางฟ้าฉันจะมาช่วยคุณ
ให้ฉันคืนมา
หยุดฟังฉันก่อนหยุดฟังฉันก่อน
เอาร่างฉันคืน
สองคนนี้มีแต่ทะเลาะกันไม่เห็นนางฟ้าอย่างฉันเลย ปิ้ง
เฮ้ย
หนูเป็นนางฟ้าสื่อรัก
นางฟ้าสื่อรัก
ฉันมีวิธีทำให้พี่ของคุณกลับคืนร่างเดิมได้
จริงเหรอทำยังไงอะนางฟ้า
ต้องกลับไปที่จุดเดิม
จุดเดิม พี่พรสู้ๆนะทำให้ได้นะพี่พร
วันนี้ฉันจะได้กลับร่างฉัน
สู้ๆครับพี่ทำให้ได้ครับ
มาฉันพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วมาเลย
พี่มิทีน
โอ้ยเจ็บไปหมดเลยกลับคืนร่างเดิมเราหรือยังเนี่ย
ทำไมฉันยังอยู่ร่างนี้ฉันไม่ยอม
Hi, one strawberry milk smoothie, please.
ได้ค่ะ สักครู่นะคะ
จะเอาน้ำอะไรสั่งพี่เขาเลยลูก
อืม
จะเอาน้ำอะไรก็สั่งอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่นั่น
One pump of sweetness, medium size, please. I can't finish a large one.
สั่งเร็วๆลูกจะเอาน้ำอะไรก็บอกพี่เขา
อืม
โอ้ยที่อยู่บ้านพูดไม่หยุดที่อย่างนี้แล้วไม่กล้าพูด
Oh wait, please add one iced latte. It's sweet. My mom afraid of gaining weight.
อ๋อมิน่าล่ะคุณแม่หุ่นดี
ทุกวันเนี้ยสั่งน้ำให้แม่เป็นภาษาอังกฤษได้แล้ว เก่งมากเลยลูก
สอนลูกยังไงคะเนี่ยทำไมถึงเก่งขนาดนี้
ปล่อยให้เขาเป็นตัวของตัวเองไม่บังคับ ส่วนคุณแม่ก็คอย support เขาอยู่เสมอค่ะ
แล้วทำไมน้องพูดอังกฤษเก่งจังเป็นลูกครึ่งเหรอคะ
ผมคนไทยแท้ครับคุณนะ
ที่ลูกพี่เก่งภาษาอังกฤษเพราะพี่ให้เขาเรียนภาษาอังกฤษจากแอป ไฟว์ วัน Talk ตั้งแต่ สาม ขวบเลยนะ ไฟว์ วัน Talk เป็นแอปเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์สำหรับเด็กเรียนตัวต่อตัวกับครูชาวต่างชาติเลยนะ หลักสูตรออกแบบเหมาะกับทุกช่วงวัย และมีประสบการณ์มากกว่า สิบสี่ ปี ที่สำคัญนะครูใจดี สอนสนุกมีเกมให้เล่น ตอนแรกยังไม่กล้าพูดเลย แต่พอได้ทดลองเรียนฟรีนะคะ ติดใจเรียนยาวเลยค่ะ
โห ดีขนาดนี้ต้องรีบดาวน์โหลดและจองทดลองเรียนมาให้ลูกสาวเรียนแล้วค่ะ
We can go skiing. We can go surfing. Yeah.
We can ride a bike. It's raining at school, yes or no?
Yes.
Yes.
Yeah. Two cups of green tea, please.
ได้แล้วค่ะ
Thank you. Mm, it's so delicious.
ดีนะที่รู้จักแอปไฟวันทอล์กได้ทันเวลาเก่งมากเลยลูกแม่
เอสเปรสโซ่แก้วหนึ่งครับ
อุ๊ยคุณหล่อมาอีกแล้วรอสักครู่นะคะ ได้แล้วค่ะพ่อรูปหล่อ
ขอบคุณครับป้า
คำก็ป้าสองคำก็ป้านะคะ ลองดูสิถ้าฉันปิดโงกด้วยสีผมกานิเย่สี ห้าจุดสามสอง น้ำตาลคาราเมล ยังจะเรียกป้าอยู่ไหม
ปิดผมขาวสนิทไร้ผมเสีย เพราะครีมย้อมผมกานิเย่ช่วยบำรุงควบคู่กับการทำสีปิดผมขาวทำได้ง่ายๆ แค่แกะทั้งสองซอง ผสมให้เข้ากันชโลมลงบนผมแห้งด้วยแปรงพลาสติก ทิ้งไว้ สามสิบ นาทีแล้วล้างออกได้เลย ง่ายๆแค่นี้ผมไม่เสียเพราะเขาเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ไม่มีแอมโมเนียใช้ได้บ่อย ผมนุ่มสลวยไม่แห้งกรอบ แค่นี้ก็ปิดผมขาวแบบมั่นใจไร้ผมเสีย สีติดทนทาน สิบ สัปดาห์
พี่ครับพี่ครับป้าที่ส่งกาแฟไม่อยู่เหรอครับ
อยู่สิจ้า
เฮ้ยเห็นทางหลังเหยียบจะไม่ได้เลย สีผมสวยจังเขาเรียกสีอะไรครับเนี่ย
สีผมกานิเย่สีน้ำตาลคาราเมลเบอร์ ห้าจุดสามสอง จ้า วันนี้เอาเหมือนเดิมใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับพี่จุกุ
อุ๊ยเรียกพี่
ตายแล้วตายแล้วสายแล้วสายแล้วเจ๊สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวค่ะทำไมวันนี้ถึงมาสายล่ะคะ
เออวันนี้พี่เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะ
จะอุบัติเหตุอะไรก็ช่างเวลาทำงานก็คือเวลาทำงานต้องจัดการให้ได้แล้วก็ต้องมาให้ทันค่ะ
บอกแล้วว่าเจนอะโหดคราวหน้าอย่ามาสายอีกล่ะ
โอ้ยชมพู่ไม่มีครอบครัวแบบพี่ชมพู่ไม่รู้หรอกตื่นมานะจะลูกจะผัวกว่าตัวเองจะได้มาแต่งตัวก็สายแล้วทาครีมกว่าจะซึมเข้าผิวเหนียวก็เหนียวกว่าจะได้ใส่เสื้อผ้า
โอ้ยก็นึกว่าสายเพราะอะไรเอานี่โลชั่นกันแดดแจ๊บเกลี่ยง่ายซึมเร็วไม่เหนียวเอาเอาไปทาแก่แล้วก็งี้แหละไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย
เจ๊กลับก่อนนะคะ
เดี๋ยวค่ะเมื่อเช้ามาสายสิบนาทีก็ต้องอยู่ชดเชยสิบนาทีค่ะ
ต้องขนาดนั้นเลยเหรอเจ๊
ใช่ถ้าอย่างนั้นเจ๊ก็เสียเปรียบสิเวลาสิบนาทีที่เสียไปอ่ะทำไงอ่ะ
ก็ได้ค่ะว้าวกันแดดเจ๊เกลี่ยง่ายซึมเร็วจริงๆเลยโอ้โหวันนี้มาก่อนเวลาตั้งสิบห้านาทีเนี่ยสวัสดีค่ะเจ๊
วันนี้มาแต่เช้าเลยนะคะพี่พร
ค่ะ
วันนี้มาทำงานเร็วแปลกๆ
เจ๊พี่เลิกงานแล้วนะกลับก่อนนะคะ
อ้าวยังไม่ถึงเวลาเลิกงานเลยนะคะเหลืออีกตั้งสิบห้านาที
เจ๊ลืมอะไรไปหรือเปล่าเมื่อเช้าพี่มาก่อนเวลาตั้งสิบห้านาที
ฮะ
วันนั้นพี่มาสายเจ๊ก็ให้อยู่ชดเชยวันนี้พี่มาเร็วพี่ก็ต้องกลับก่อนสิ
ไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้เจ๊จะเอาเปรียบพี่เหรอ
พี่มิทีนนายเต๋ามาหรือยังคะ
เออยังไม่มาเลยน้อง
เห็นไหมนี่บอกแล้วแค่นี้ก็ยังมาสายไม่รู้พี่มิทีนจะไปให้โอกาสทำไม
สวัสดีครับท่านประธานสวัสดีครับคุณหนูขอโทษที่มาช้าครับ
โอ้วันนี้แต่งตัวดีนะ
ขอบคุณครับไปเลยไหมครับคุณหนู
ไปสิฉันรอนานละอ่ะถือไปไปร้านอื่นกันเถอะ
ครับเฮ้ยผมขอโทษครับคุณหนูขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
วางแค่นี้เองไม่เป็นไรหรอก เต๋าวันนี้รีบกลับบ้านไหม
ไม่ครับ
ไม่มีใครรออยู่ที่บ้านเหรอ
ไม่มีครับ
งั้นวันนี้ฉันสั่งให้นายไปกินข้าวเย็นกับฉัน
ได้ครับคุณหนู
เอ้าน้อง กลับมาแล้วเหรอ
ค่ะ
กลับก่อนนะครับคุณหนู กลับก่อนนะครับท่านประธาน
เต๋ารอนานไหม
ไม่นานครับคุณหนู
กว่าจะแอบพี่มิทีนออกมาได้ พี่มิทีนน่ะ เดี๋ยวนี้ตามมองเราตลอดเลย
นิว นายเต๋า
พี่มิทีน
ท่านประธานครับ
ไอ้เต๋าไอ้คางคกขึ้นบอกินบนเรียนขี้บนหลังคา
ผมขอโทษครับท่านประธาน
กลับบ้านกับพี่เดี๋ยวนี้เลย มาเดี๋ยวนี้
เต๋า
ตั้งแต่วันนี้สันไล่นายออก
เต๋า
รอผมก่อนนะครับคุณหนู
เต๋าเมื่อไหร่เธอจะมารับฉันสักที
นิวเข้าบ้านได้แล้วลุกเดี๋ยวนี้
ไม่
จะมาเพ้ออะไรอยู่นี่ ไอ้เต๋ามันแค่คนขับรถ เพ้อเจ้อมาก
คนขับรถแล้วมันจะเป็นอะไรคะ ก็เรารักกัน
อย่ามาเถียงอยู่นี้ ยังไงก็รักกันไม่ได้ เข้าบ้านเดี๋ยวนี้ เพ้อเจ้อตลอดเวลาเลย
ไม่ นิวจะรอเต๋า ยังไงเต๋าก็ต้องมารับนิว
นั่งรอมันไปเลย ไม่มีปัญญามารับแกหรอก
เต๋า เธอมารับฉันแล้วเหรอ แต่ทำไมเธอถึงใส่ชุดนี้ล่ะ
ผมจับได้ใบแดงครับ ถึงเวลาแล้วผมจะต้องไปรับใช้ชาติ
แล้วไหนเธอบอกจะมารับฉันไง
คุณหนู รอผมอีกสองปีนะครับ ผมไปก่อนนะครับคุณหนู
ฉันจะรอเธอนะเต๋า